เพราะเราเชื่อค่ะว่าพ่อแม่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้
โครงการอ่านอิ่มรักนะคะ หรือว่าเรียกว่า Eat Play Love Read นะคะ ในปีนี้ก็เป็นปีที่ 5 นะคะสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาของเราในการที่ร่วมมือกันกับองค์การช่วยเหลือเด็กระหว่างประเทศ หรือว่า Save the Children นะคะ ในการทำงานในพื้นที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสในการส่งเสริมการรักการอ่าน แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงหนังสือสำหรับเด็กให้กับเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะ
ด้วยความมุ่งมั่นและเป้าหมายที่ชัดเจน เราพร้อมที่จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็กเหล่านี้ ณ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส โดยมีจุดบริการในการดำเนินโครงการดังนี้ โรงพยาบาลศรีสาคร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไอแยง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสิรินธร 5 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตืองอ และศูนย์การเรียนรู้กีรออาตี ประจำหมู่บ้านละโอ
มีความคิดเปลี่ยนแปลงในการเลี้ยงลูกที่ดีขึ้นค่ะ
ลูกเราสามารถทำตามที่เราบอกได้
จากที่ว่าลูกนั้นชอบเล่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้ก็คือเขาจะมาเล่นมาอยู่กับเราตลอดค่ะ
ให้ลูกได้มีกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวของเราอะค่ะ จะได้ลูกได้มีพัฒนาการด้านสมอง แล้วก็ด้านความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
อยู่กับพื้นที่ตรงนี้ทำให้เห็นพัฒนาการและก็การขับเคลื่อนโครงการในลักษณะนี้อย่างชัดเจนนะคะทำงานอยู่ใน 2 พื้นที่ก็คืออำเภอศรีสาครและอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะคะ ในอำเภอศรีสาครเนี่ยเป็นการทำงานกับผู้ปกครองเด็กๆตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3 ปี โดยเรามีการจัดกิจกรรมคือการให้ความรู้กับผู้ปกครอง หรือว่า PES นะคะอบรมให้ความรู้กับผู้ปกครองไปประมาณ 8 หัวข้อในเรื่องที่เกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3 ปีนะคะ แล้วก็มีการประเมินพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3 ปีด้วย ซึ่งเป็น N-line ของการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า CREDI นะคะที่อำเภอศรีสาคร รวมถึงเรามีการอบรมในเรื่องของการทำของเล่นสำหรับลูกด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ว่าทำอะไรบ้าง แต่พอได้เข้าร่วมอบรมแล้วก็รู้สึก ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนร่วม แล้วก็ได้รู้ว่า มีอะไรบ้างที่จะไปสอนผู้ปกครอง
ในฐานะที่เราเป็นเทรนเนอร์ก็คือเอาข้อมูลจากที่เราอบรมมา ก็คือไปสอนแม่ๆในเรื่องของการ สอนเด็ก สอนพ่อแม่ให้ไปเล่นกิจกรรมกับเด็กๆที่บ้าน
น้อยครั้งที่จะมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับงานแบบนี้ค่ะ ซึ่งเทรนเนอร์เนี่ยอาจจะเป็นหัวใจหลักของงาน รองมาจากเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรที่มาสนับสนุนโครงการนี้ค่ะ ซึ่งเทรนเนอร์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์หรือว่าสานสัมพันธ์ระดับ ผู้ปกครองในชุมชน แล้วก็ตัวเทรนเนอร์เองเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็มีบทบาทในการทำหน้าที่ครั้งนี้มากอะค่ะ
ในปีนี้เราสามารถพัฒนา เทรนเนอร์นะคะหมายถึงผู้ที่ทำการฝึกอบรมให้กับอำเภอศรีสาครได้ จำนวนหนึ่งก็คือประมาณ 20 กว่าคนที่จะทำหน้าที่เป็นเทรนเนอร์ให้กับ พ่อแม่ผู้ปกครอง เด็กที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3 ปี เราใช้คนในพื้นที่นั่นแหละค่ะเป็นเทรนเนอร์ให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้ เพื่อจะให้องค์ความรู้เนี่ยยั่งยืนอยู่ในพื้นที่นะคะ ในแต่ละปีเราจะมีการรับสมัครเทรนเนอร์ใหม่ๆ แต่จะต้องเป็นคนในพื้นที่เข้ามาร่วมงานกับมหาวิทยาลัยนะคะ นอกจากกลุ่มเทรนเนอร์แล้วก็จะมีกลุ่มผู้ประเมินก็คือ assessor นะคะ ซึ่ง assessor เนี่ยหรือผู้ประเมินเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรารับ น้องๆที่มีใจรักและก็สนใจงานด้านเด็ก ซึ่งในกลุ่มของ assessor และก็ trainer เนี่ยจะต้องผ่านการฝึกอบรม โดยเฉพาะจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ Child Protection หรือการปกป้องคุ้มครองเด็กในเรื่องของสิทธิเด็ก แล้วก็เรื่องของวินัยเชิงบวกด้วยนะคะ
บางคนเนี่ยทำงานจะไม่มีเวลาในการเลี้ยงดูลูกนะคะแต่พอมี กิจกรรมหรือว่าโครงการอ่านอิ่มรักนี้นะคะก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ย ในแต่ละครั้งที่เขามาก็คือเขาก็สามารถไป ฝึกแล้วก็ไปเล่นกับลูกไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
พ่อแม่ก็คือเป็นของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับลูก อย่างเช่นมือเนี่ยแค่มือก็เป็นของเล่นให้ลูกได้แล้ว หน้ายิ้มเล่นกอดอะไรมาสร้างความผูกพันให้กับ แม่ลูกค่ะ แล้วก็จากที่ผู้ปกครองได้เข้ามา ก็ตอนแรกก็เรายังไม่รู้จักกันยังเข้ากันไม่ได้ พอสัก กิจกรรมที่ 3 4 เราก็เริ่มรู้จักกันเด็กก็มีส่วนร่วมมากขึ้นค่ะทำให้การเล่นกิจกรรมร่วมกันเนี่ย เป็นไปได้ง่ายขึ้น
Pah tu raso suko. Suko, ha, raso suko kan mai goni. Mugo duk, lebih duk ngasuh anok ke. Duk ngasuh anok duk suko mai goni. Kalu tak dok reka goni, tak leh aja. Deh, ado aja anok. Pah ni awak ado reka goni, tak aja anok, buko surak, duk tanyo dio. Mano ibu gapo dio deh. Pah ni gapo dio, jadi dio tunjuk abih. Kito tanyo mano abah dio, tunjuk. Mano dio, tunjuk. Mano adik dio, tunjuk. Ha, gitu deh. Ha, gitulah. Ha. Pah jadi duk kelik tu, duk aja duk mo lah. Yo, tiap-tiap male-male aja.
Tu gapo tok pado, kito aja pun tok pado lah. Bo mai โครงการ ni ni, jadi dio pado hok ni, dio tanyo hok ni lagu mano, dio duk make po, dio tanyo. Bare mai tu yo suko lah kito aja bari gapo tu.
การเลี้ยงลูกนี้เราผิดพลาดเยอะมาก กับการใช้อารมณ์หรือว่าเรื่องจะสอนลูกนั้น พอมีโครงการนี้เข้ามาก็แบบว่าสอนลูกได้ตอนนี้ ขอขอบคุณมากค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ รู้สึกว่ามีข้อคิดที่ดีเตือนสติเรา ที่เราจะเลี้ยงลูกต่อไปให้ดีที่สุด จะทำยังไงบ้าง
การเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นมาเนี่ยเราจัดเป็นประจำทุกปี ตลอดทั้ง 4 ปีที่ผ่านมาและปีนี้เป็นปีที่ 5 เนี่ยนะคะ แต่ละปีเราก็จะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเพื่อที่จะร่วมกันชื่นชมยินดีในความสำเร็จของการร่วมงานร่วมโครงการกันมา โดยเฉพาะผู้ปกครอง เพราะว่าการมาเข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยอย่างต่อเนื่องหลายๆ ครั้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะมีภาระเยอะนะคะ ในแต่ละวัน ในแต่ละวันเนี่ยเรามาเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนี่ย ทุกครั้งที่ผู้ปกครองมาเจอเนี่ย เขาก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ ที่จะไปใช้กับลูก อบรมเลี้ยงดูลูกที่บ้าน ก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็ขอขอบคุณทางผู้นำชุมชนนะคะ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำศาสนา พี่น้องประชาชน หน่วยงานภาครัฐ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย แล้วก็อำนวยความสะดวก คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็องค์การช่วยเหลือเด็กระหว่างประเทศนะคะ Save the Children เนี่ย ก็เป็นกัลยาณมิตรร่วมงานกันมาโดยตลอด เราทั้งสองหน่วยงานเนี่ยก็ร่วมขับเคลื่อนโครงการนี้มา ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ